อย่างน้อยคนดูเฮียเราแม่ง เรามาเพื่อบอกว่าเราเป็นใครไหมเราไม่ได้มาเพื่อหวังในสิ่งที่เราอยากจะได้ ถูกปะล่ะ จริงๆแล้วเป้าหมายวันนี้เรามาเพื่อบอกว่าเราเป็นใครแค่นั้นเอง ถ้าสิ่งที่มันอยากให้เกิดมันไม่เกิดมันก็ มันไม่มีทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างใจหวังอยู่แล้วเว้ย
So I be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this.
คุณเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะคุณระดับเหรอ
นี่จังหวะนี้ต้องบอกว่าชี้อะไรนะ เปล่าครับไม่ดับไม่ดับ จบเลย ชี้คนนอกกูขอบคุณดาว500ดวงครับชี้ที่ร่องมากครับผม
ฮัลโหลคุณได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เมื่อกี้หูดับเหรอคะ
เปล่าครับ
แล้วคุณชี้ทำไม
ชี้คนนอกครับ ไปละกู คนอยู่เต็มเลย
ไหน
ไอ้เชี่ยควินนี่หว่า เราจะทำไงดี
แล้วทำไงอ่ะคุณ มีใครบ้างอะคะตรงนั้นน่ะเดี๋ยว
ไม่
ดูแป๊บนึง
อันนั้นเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอ
จะเดินไปไหม
แล้วแต่คุณเลยครับ
คุณขับรถไหมเดินทำไมอ่ะ
ขับรถอะไรอะคุณ
รถของควีนไงสีขาวอ่ะ
ขับไปไหนครับ ไม่แต่ผมเอารถมาไปเดินมาดีกว่า อุ้มมาดีกว่า
ไม่
Full control full control full control ไปคุณ โอ้ควินพิมพ์หาอย่างไวไอสัตว์ ดูดิ
คุณแป๊บนึงนะคะขอไปคุยกับเพื่อนแป๊บนึง
ได้ครับ <laughs> ควินพิมพ์หาชื่อแหนมแหนมเฮ้ยแต่มันไม่เกี่ยวดิผมไม่ได้ไปจีบควินนี่ถูกปะล่ะ ที่คุยก็ไม่ได้คุยกับควินเลยดูดิแค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรเลย ก็เล่นเหมือนแบบพี่น้อง คิดว่าโทนี่มั้ง
ปังอยู่ไหน
เหม่อเลยควินกู
อยู่ไหนนะ
แล้วไงต่อ ใช้เสร็จแล้วไงต่อ
ทำอะไรในป่าเพื่อน
อ่า
อ๋อ โอเคงั้นซ่อมไฟไปเลยนะ
อันนี้มันพอดีกันป่ะพอดี
นี่
กับโปรเจกต์เราใช่ป่ะ
ไอ้มึง
อันนี้คือเหลือไว้พี่อยู่แล้วใช่ไหม
โอ้โหอุ้มไปคุยซะด้วย ว้าว
โอเค
ว้า ไม่ลดครับไม่ล็อกไม่ลงครับลดล็อกครับ
สู้คน
แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
แก้เขินแก้เขินแก้เขินไอ้โชค มึงต้องคุยกูช็อตนี้ โชคทำไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยเพิ่งไป training มา
เฮียขยันว่ะพรุ่งนี้บีซีไปซ้อมนู่นปะใช่ปะ
อะไรนะ
บีซีไปซ้อมนู่นปะพรุ่งนี้ ไอ
น่าจะใช่นะ
ของจริงอ่ะใช่ปะ
ใช่ใช่น่าจะใช่ ไม่ได้นี่ไงไม่ได้ไปซ้อมกับเขาไง
อ๋อไม่เอาไม่ได้แข่งกับเขาเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริง
อ๋อ
เป็นคนเชียร์อยู่ข้างสนาม
แต่แม่งแบบว่าตึงๆทั้งนั้นเลยอ่ะทุกทีมแม่งตึงหมดเลยอ่ะ
ใช่ก็คัดอ่ะเอาจริงคัดแล้วคัดอีกอ่ะ
เออใช่ครับแล้วก็อีก
ในแก๊งอ่ะ
ไอแวนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่พี่
ทำอะไรอยู่
อยู่กับ ใครนะ ไอ้วันที่เจอว่าในอินเดียใครนะชื่ออะไรนะ
คนที่เจอบ้าน NTR ใครวะอ๋อหมวงฟางเหรอ
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะเออ
โอ้โหมึงเอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ผมจะเล่าให้ฟังไอ้เหี้ยเขาน่าสงสารเลย
ว่าไป
ก็ เขาอ่ะเขาจะเข้าเชฟใช่ไหม
อืม
เขาอ่ะเขาทำ พวกของทำอาหารอ่ะอย่างละ500ถูกป่ะ
อ่า
ทีเนี้ยเขาก็ทำเสร็จแล้วสองอย่างอย่างละ500ทีนี้เหลือข้าวกับกะหล่ำ
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาก็มาแบบว่ามาหาผักกาดพี่จำที่ตอนที่เขาเจอเรานั่นแหละเขาก็มาพักตอนนั้นเขามาพักแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาก็โดนพี่เขาดุว่าทำไมแบบมาเอาเวลามาวิ่งเล่นมาคุยเล่นอะไรเงี้ย
อ่า
เออเขาก็แบบเขาก็เหนื่อยเขาก็อธิบายให้ฟังแบบบ่นให้ฟังว่าเขาก็เรียนด้วยอะไรนู่นด้วยนั่น
เออมันก็เลยครับ กูเห็นมึงรับข้าวกระหล่ำอยู่นี่ใช่ไหม
เออเขาก็แบบน่าสงสารจริงไอ้อะ เขาก็อธิบายให้พี่เขาฟังนะว่าแบบเออเขาอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
พี่เขาก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
อ๋อแต่พี่เคยเจอพี่จำชื่อเขาได้พี่เคยเจอเขาที่ซ่อมไฟเขาขยันนะกูเห็นเขาซ่อมไฟทั้งวันเลย
ไอ้เขาก็บ่นเขาร้องไห้เลยนะ ที่ เขาร้องไห้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอาใช่เหรอแล้วเขาอยู่ไหนอะ อยู่กับมึงที่ไหนนะ
เขาแคสบ้างเนี่ยเขาแคสโอ้พาผมทางเขาไปทำกะหล่ำเนี่ย
เอาเหรอ อ๋อ ถ้าเกิดเดี๋ยวพี่ว่างเดี๋ยวพี่ไปช่วยแล้วกันแต่ตอนนี้คือกูจะโทรมาเล่าให้ฟังว่ากูบอกซัมเมอร์แล้วนะ
เออ เจอละ ใช่เหรอ
<laughs> ว่ากูเป็นร่างเนี้ย
เชี่ยเขาเชี่ยเลย
เฮียกูโคตรแบบตื่นเต้นเลยสัตว์กูโคตรตื่นเต้นเลยแวน
เอา
เฮียตื่นเต้นจัด แล้วตอนนี้คือแบบทำช็อก
ไม่พี่รู้อยู่ไหนขึ้นมาขึ้นมา
กูช็อกทั้งคู่เลยทำเฮียอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้กูก็ช็อกเขาก็ช็อกเออ
ใช่เหรอ โอเคพี่เดี๋ยวค่อยคุยกัน
แล้วกูเออว่ากัน
เออว่า
เรียบร้อยไล่กูแล้วสินะ
แค่เพียงเขาส่งยิ้มมา ใจของเธอกระซิบกับเขาว่า
คุณ
ว่าไงครับ
คุณคะ คุณฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินคุณได้ยินไหมฮัลโหล
คุณดับหรือเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเคว่าไงครับ
คือว่า
คือว่า คุณพูดตรงๆเลย มีอะไรก็พูดกันตรง
จะพูดอยู่แล้วค่ะแป๊บนึงสิ
ๆเห็นเพื่อนคุณแบบ
คือคุณเคยคุยกับควินไหมคะ
เคยคุยกับควินไหมเหรอ
ใช
ควิ่นประมาณ แต่ว่ามึงนะขอนึกก่อนประมาณ7 เดือนที่แล้วครับมันเป็นควินนี่น่าจะเป็นน้องโรเบิร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
โรเบิร์ตอ่าใช่แล้วโรเบิร์ตเป็นเพื่อนผมใช่ไหมตอนนั้นคือโรเบิร์ตมัน อารมณ์ประมาณว่าให้จีบน้องมันอะ ใช่ครับประมาณนั้น
ได้คุยกันไหมคะ
ก็คุยครับคุยปกติคุยข้อความคุยอะไรปกติ แต่ก็ไม่ได้คบหรือว่าไม่ได้แบบ เป็นแฟนกันใช่ คือไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วผมก็บินไปเที่ยวที่เกาหลีใช่
อืม
พอกลับมาก็ไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้อะไรไม่ได้คุยเลยครับ
งั้นคุณรอแป๊บนึงนะคะขอไปเคลียร์กับเพื่อนก่อน ได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
โอเคค่ะ
รอเฮียอะไรอะเงาะดิ อย่างนี้คือติดลบแบบว่าจมดินเลยอะกูว่าไม่ได้ลบร้อยนะเนี่ยลบหมื่นนะดูจากทรงแล้วมึงเตรียมตัวอะไรคนดู ร่มชูชีพอยู่ไหน ไอ้ไม่ใช่ร่มชูชีพเสื้อชูชีพทุยเสื้อชูชีพอยู่ไหน เออกูขอเสื้อชูชีพหน่อย อ้าว แหนมเลย แหนมเลยอะแบบนี้ไอ้เหี้ย กูว่าแหนม เผื่อๆแหนมเนืองด้วยไอ้เหี้ย คิมิโนโตะ อ่าเอออย่างน้อยคนดูเฮียเราแม่ง เรามาเพื่อบอกว่าเราเป็นใครไหมเราไม่ได้มาเพื่อหวังในสิ่งที่เราอยากจะได้ ถูกปะล่ะ จริงๆแล้วเป้าหมายวันนี้เรามาเพื่อบอกว่าเราเป็นใครแค่นั้นเอง ถ้าสิ่งที่มันอยากให้เกิดมันไม่เกิดมันก็ มันไม่มีทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างใจหวังอยู่แล้วเว้ย ถูกปะล่ะ กูจะหล่อไปไหนเนี่ย เฮียแต่จริงๆมันแปลกเนาะมันแปลกตรงที่ ตอนที่เรากำลังจะพูด แม่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮียเขินได้อะเก็ตปะ
แล้วจะไป
ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เฮียนี่คือกูพูดอะไรออกไปบ้างวะนี่กูรู้สึกมันออกอาการอะไรขนาดนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เฮียแดกนี่หว่าไอ้สัตว์ ไอ้แดกพ่อมึง ไปไปซะ อย่างน้อยเขาก็คงไม่ต้องไปคอย พูดกับหมูตุ๋นคอยคุยกับหมูตุ๋นคอยแบบ ถ้าเขาชอบหมูตุ๋นจริงเขาก็จะไม่คอยแบบมานั่งรอหมูตุ๋นหรือว่ารอแบบเป็นห่วงหมูตุ๋นอะไรเงี้ยมันก็ดีอีกแบบนึงแหละ แล้วว่าเราเป็นเรามันก็ดีที่สุดแล้วเว้ย อืม จะแหนมจะเงาะเฮียอะไรมาให้หมดตอนเนี้ย สุดท้ายแล้วมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นหรอกจริงๆ แต่ต่อให้เขาบอกชอบเราแล้ว แล้วโอกาสมันไม่ได้มาถึงเราแบบว่าเพื่อนเขาอาจจะไม่ชอบเราไม่ชอบความเป็นดูไว้ไม่ชอบความเป็น เวน แต่เขาพูดว่าชอบเราก็โอเคแล้วป่าวะ แม่งโคตรแก้วมังกรเลยวะ ไอ้สัตว์ มึงไม่เอาพุทรามาด้วยเหรอไอ้เหี้ย ถ้าเขาจะมองว่าเพราะเป็นดูไว้พอเป็น ดูไว้เหรอ ถ้าเขาจะมองแบบนั้นมันก็เรื่องของเขาเว้ย จริงๆ พี่คือชมพู่ในใจผม โคตรองุ่นเหี้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยเหี้ย เบสมันโคตรเดือดจับเลยวะหิวมาเลย ผมว่าพอจะรู้ทางออกหรือว่าคำตอบแล้วแหละมันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วล่ะว่าแบบ ถ้าผมคิดว่านะคุยกันเยอะขนาดนี้ก็คงแบบว่า ก็คงเรื่องแก๊งหนึ่งก็คือเรื่องแก๊งสองคือเรื่อง นั่นแหละเพื่อนเขาเคยโดนตีฟทิ้งใช่ไหมล่ะ มันก็มีส่วนครับเขาเป็นเพื่อนกันเขาก็ต้องเชื่อเพื่อนก่อนอยู่แล้ว ขอบคุณแบงค์ด้วยครับสำหรับ supporter นะครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว Boblee นะครับ เป็นดูไว้ทำอะไรก็ผิดอ่ะ และมี butterfly ที่บินอยู่ลายล้อมเธอ ผมเพิ่งตื่นเรือจะล่มแล้วเหรอเนี่ย เออฮาวะฮาฮานี้วะ รู้งี้เป็นหมูตุ๋นก็ดีแล้วไอ้เหี้ย ไม่อยากเปิดอ่านเลยอะ ฮัลโหลครับว่าไง รักนะนอน
ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ
เคลียร์อ่าเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่มีอะไรคุณก็ปกติเคลียร์กับเพื่อนเรียบร้อยแล้ว
แปลว่า
อะ
เคลียร์ว่าไงบ้างอะ
ก็เคลียร์ว่าถ้าสมมติจะคุยกับคุณเนี้ยควินโอเคไหม มาถามความรู้สึกเพื่อนก่อนนะคะคุณเข้าใจเปล่า
เข้าใจครับเข้าใจอันนี้เข้าใจ
ใช่
คือหมายถึงว่าเราคุยกันได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ คือ คุณรอนานมากเลยใช่ไหม
ทำอะไรไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูก ไม่นานครับ
ฮะ
คุณจะไปคุยถึงพรุ่งนี้ก็รอได้
คุณก็เกินไปคุณรอตั้งแต่ตีสองไม่ใช่เหรอ
ก็คุณทำงานไงใช่ไหม
จริงๆคุณรอตั้งแต่ตีสองเหรอคะ
ใช่ก็คือแบบว่าเห็นคุณ ตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็เลยแบบเออรอรอแล้วกัน
ซัมเมอร์ ไปหาคุณตอนกี่โมง
จำไม่ได้อะน่าจะตี 4ป่ะ
เราขอโทษคือเราไม่ได้พกโทรศัพท์ค่ะ
ไม่เป็นไรคุณทำงาน เข้าใจครับ จริงๆแบบว่าก็คือ ถ้าพูดตรงๆก็คือ ขับคันเนี้ย ไปตามหาคุณแหละเห็นคุณบอกว่า ขายยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ก็เลยขับไปวนวนวนดู ตามตัว NPC อ่ะ
ซัมเมอร์ขายโซนล่างอ่ะ
ใช่ไปมาแล้วครับโซนเมืองล่างที่คุณบอกชอบไปใช่ไหม
มัน
ก็ไปดูมาแล้วเห็นมันไม่มี
ใช่
NPC สักตัวก็ไปวนอยู่เรื่อยๆแสดงว่าแบบว่าเหมือนคาดกับคุณอ่ะ ก็เลยมารอนี่ดีกว่า จริงๆก็มายืนตรงนู้น สักพักหนึ่งแล้วล่ะยืนคุยกับอ้วนอยู่ อ้วนโอเวอร์ก็เห็นคุณแบบว่ามาเก็บของอะไรเงี้ยมาเก็บอะไรก็เออก็เห็นคุณทำงานอยู่ก็เลยไม่อยากไปขัด
ขอโทษค่ะแต่คุณรอนานจริงๆนะ
ไม่ต้องขอโทษขอโทษทำไมอะ นานแค่ไหนก็รอได้ รู้เปล่า
เอ๊ะเวอร์ปะเนี่ยคุณอะ
ไม่เวอร์แต่มันดูเสียวๆไปหน่อย เอ้ยเรือก็กลับมาแล่นอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับกัปตัน
So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this.